วิดีโอนี้จะสาธิตวิธีการตั้งค่า Batch Project Configuration และการนำ Pre-configure ของ AnyLink ไปใช้งานผ่าน Ruijie Cloud วิดีโอก่อนหน้านี้ได้แนะนำวิธีการจัดการเครือข่าย โดยไม่จำเป็นต้องมี Public IP พร้อมทั้งการมองเห็นการจัดการและบำรุงรักษาเครือข่าย ในวิดีโอนี้เราจะสาธิต 2 ฟีเจอร์ที่เหลือของ AnyLink Batch Project Configuration และการนำ Pre-configure ของ AnyLink ไปใช้งาน ด้วย Batch Project Configuration คุณสามารถส่งการตั้งค่าออกไปยัง SD-WAN Group ทุกสาขา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การตั้งค่าและปรับปรุงอุปกรณ์ให้ดียิ่งขึ้น และยังทำให้แน่ใจได้ว่า ระหว่างอุปกรณ์มีความเข้ากันได้ และปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ Batch Configuration สามารถจัดเตรียมผ่านที่ใดก็ได้ สะดวกยืดหยุ่นไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้เครือข่ายนั้น ในการจัดการและแก้ไข ก่อนที่จะส่งค่าการกำหนดค่าแบบกลุ่มคุณจำเป็นต้องสร้างแม่แบบการกำหนดค่าก่อน เมื่อมีการเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เข้าในกลุ่ม SD-WAN คุณสามารถใช้แม่แบบการกำหนดค่าเพื่อส่งค่าการกำหนดค่าได้อย่างรวดเร็ว คลิก Batch Configuration เพื่อเข้าสู่หน้าการกำหนดค่าแบบกลุ่ม เลือกแท็บ Template แล้วคลิก Create First Template ใส่ชื่อ Template เลือกรายการการกำหนดค่า กรอกค่าพารามิเตอร์แล้วคลิก Save คลิก Edit Copy หรือ Delete บนมุมขวาบน เพื่อทำการแก้ไขคัดลอกหรือลบเทมเพลต เลือก Batch Configuration เพื่อเข้าถึงหน้า Batch Configuration เลือกโปรเจกต์ที่ต้องการตั้งค่าและคลิก Batch Configuration เลือก Drop down list ด้านข้างเทมเพลตและเลือกเทมเพลตเพื่อ Import หลังจากการตั้งค่าสำเร็จคลิกดู Configuration Preview เพื่อตรวจสอบว่าโปรเจกต์ที่เลือกนั้นสนับสนุนเทมเพลตนั้นหรือไม่ จากนั้นคลิกส่งการตั้งค่า Delivery คลิกที่ View Configuration Logs เพื่อดูรายละเอียดการตั้งค่า คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านซ้ายเพื่อขยายรายละเอียดการตั้งค่า ด้วย Pre-configuration Feature คุณสามารถสร้าง Pre-configuration Template และส่งการตั้งค่าโปรเจกต์ก่อนถูกนำเพิ่มใน SD-WAN Group โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าที่หน้างาน เลือก Pre-configuration คลิก Create Your First Pre-configuration ใส่ชื่อของ Pre-configuration เลือก Configuration ที่ต้องการและใส่ค่าพารามิเตอร์ คลิก Create Pre-configuration Ruijie Cloud มี 2 ตัวเลือกวิธีการนำ Pre-configuration ไปใช้งาน แบบแรกผูก Serial Number เพื่อการเตรียมใช้งานอัตโนมัติ เหมาะสำหรับการใช้งานที่โปรเจกต์ยังไม่ถูกสร้าง แบบที่ 2 นำเทมเพลตไปใช้งานผ่านการเริ่มต้นแอปพลิเคชัน เหมาะสำหรับการตั้งค่าที่โปรเจกต์ถูกสร้างไว้ก่อนแล้ว ต่อไปเราจะอธิบายขั้นตอนการตั้งค่าของทั้งสองรูปแบบนี้ ขั้นแรกผูก Serial Number ของอุปกรณ์ใดก็ได้ในโปรเจกต์ใหม่ เพื่อตั้งค่าตามเทมเพลตไว้ล่วงหน้า นำอุปกรณ์นั้นต่ออินเทอร์เน็ต Pre-configuration จะถูกส่งไปยังอุปกรณ์ในโปรเจกต์อัตโนมัติ รูปแบบนี้เหมาะสำหรับการใช้งานที่โปรเจกต์ยังไม่ถูกสร้าง คลิก Bind Device ผูก Serial Number ของอุปกรณ์ไหนก็ได้ในโปรเจกต์ตามวิธีการดังนี้ คลิกที่เครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ กรอกชื่อโปรเจกต์ Serial Number อุปกรณ์ และระยะเวลาที่ต้องการให้มีผลต่ออุปกรณ์ในโปรเจกต์ เมื่อเทมเพลตถูกใช้งานเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่ Ruijie Cloud เลือกที่ Scan to Add สแกน QR Code โดยใช้ Ruijie Reyee App คลิกสแกน QR Code เพื่อสแกน QR Code ที่อยู่ใต้อุปกรณ์และกรอกชื่อโปรเจกต์รหัสผ่าน และระยะเวลาที่มีผลและคลิก Bind to Pre-configuration Template คลิก Batch Add คลิก Download Template เปิดไฟล์ดาวน์โหลดเทมเพลตใส่ชื่อโปรเจกต์ Serial Number อุปกรณ์รหัสผ่านโปรเจกต์ และระยะเวลาวันที่มีผลต่ออุปกรณ์ เมื่อกรอกเทมเพลตเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่ Ruijie Cloud คลิกเลือกไฟล์นามสกุล XLS หรือ XLSX เพื่ออัปโหลดเทมเพลต หลังจากที่อัปโหลดเทมเพลตสำเร็จคุณจะถูกนำไปสู่หน้ารายชื่ออุปกรณ์ที่ถูกผูกเข้ากับโปรเจกต์ อุปกรณ์ทั้งหมดในเครือข่ายจะถูกตรวจสอบจาก Ruijie Cloud โดยอัตโนมัติเมื่ออุปกรณ์ออนไลน์ หลังจากนั้น Pre-configuration จะถูกส่งไปยังอุปกรณ์ ถ้าคุณต้องการผูก Serial Number ของอุปกรณ์จากโปรเจกต์ใหม่ เข้าที่ Pre-configuration ภายหลัง คุณสามารถคลิกที่ Bind Icon ใน Action Column และเลือกดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง QR Code จะถูกสร้างขึ้นเพื่อ Pre-configuration ใช้ Ruijie Reyee App เพื่อสแกนและส่งการตั้งค่าไปยังอุปกรณ์ วิธีการนี้เหมาะสำหรับเมื่อคุณหรือช่างเทคนิคสามารถไปอยู่ที่หน้างานเพื่อตั้งค่าให้เสร็จสมบูรณ์ได้ คลิก View QR Code เพื่อแชร์ไปให้ช่างเทคนิคของท่าน จากนั้นให้เขาเหล่านั้นสร้างโปรเจกต์ผ่าน Ruijie Reyee App หรือผ่าน eWeb เมื่อโปรเจกต์ถูกสร้างขึ้นทางช่างเทคนิคจะสามารถสแกน QR Code ผ่าน Ruijie Reyee App เพื่อนำ Pre-configuration ไปใช้กับโปรเจกต์นี้ หากคุณต้องการแชร์ Pre-configuration กับโปรเจกต์ที่ใช้งานอยู่อื่นๆ ให้คลิก QR Code ใน Action Column และแชร์ QR Code ไปยังช่างเทคนิคที่อยู่หน้างาน จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมด เราได้อธิบายเกี่ยวกับ Key Feature ของ AnyLink ครอบคลุมทั้งหมด 4 ข้อ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะสร้างกลุ่ม SD-WAN แรกของคุณ และรับรู้ถึงประโยชน์ของ AnyLink Solution หากคุณติดปัญหาการใช้งานสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่วิดีโอนี้ หรือส่งอีเมลมาทางเรา เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ